กิจกรรมที่ 6 การบริหารร่างกายเพื่อเตรียมความพร้อมของอุ้งเชิงกราน ในการบริหารร่างกายในขณะตั้งครรภ์จะทำให้เกิดความพร้อมและความแข็งแรงของเอ็น ข้อต่อ และกล้ามเนื้อสำหรับการคลอด ถ้าหากมีการบริหารร่างกายอย่างเหมาะสมกับอายุครรภ์ โดยมีผลการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายในสตรีตั้งครรภ์นั้น จะช่วยให้ระยะเวลารอคลอดสั้นลงได้ นอกจากนี้การบริหารร่างกายยังสามารถช่วยให้ผู้คลอดมีระบบไหลเวียนเลือดที่ดี การเผาผลาญในร่างกายดี และช่วยปรับสภาพอารมณ์ของผู้คลอดให้ดีขึ้นทำให้ผู้คลอดหลับสบายขึ้น การบริหารร่างกายนั้นเราสามารถทำได้ตั้งแต่อายุครรภ์ 20 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะทำจำนวน 3 ครั้งต่อสัปดาห์ และเมื่อเราทำอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้เส้นใยกล้ามเนื้อ อุ้งเชิงกราน และกล้ามเนื้อขาแข็งแรง ลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ และยังช่วยลดอาการปวดหลังส่วนล่างได้ แต่เราจะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความปลอดภัย และไม่เกิดอันตรายต่อตัวผู้คลอดและทารกในครรภ์ล่ะคะ ดังนั้นเราจึงมีข้อปฏิบัติในการออกกำลังกายสำหรับหญิงตั้งครรภ์ โดยแนะนำให้หญิงตั้งครรภ์สามารถบริหารร่างกายได้อย่างน้อยวันละ 30 นาที หรืออย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วันในรายที่ไม่มีข้อห้าม ใส่เสื้อผ้าที่เบาสบายระบายอากาศดี สวมยกทรงที่สามารถประคองเต้านมได้ขณะบริหารร่างกาย และบริหารร่างกายในพื้นที่โล่งอากาศถ่ายเท ลดท่าบริหารร่างกายที่ต้องนอนหงายราบนานๆ เนื่องจากอาจทำให้เลือดไปเลี้ยงบริเวณส่วนต่างๆได้ไม่สะดวก เกิดอาการหน้ามืดรวมทั้งอาจทำให้เลือดคั่งที่ขาทั้งสองข้างได้ง่าย หลีกเลี่ยงการบริหารร่างกายในท่าลุกนั่ง เนื่องจากจะทำให้เกิดการบาดเจ็บบริเวณอุ้งเชิงกรานได้ จากการที่กล้ามเนื้อหน้าท้องแยกออกจากกัน หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่หักโหมหรือใช้ปริมาณออกซิเจนมากเกินไป โดยเราสามารถสังเกตได้จากการพูดคุยได้โดยไม่มีอาการเหนื่อยหอบ แสดงว่าการออกกำลังกายมีความปลอดภัยดีค่ะ ไม่ควรหยุดบริหารร่างกายทันทีหลังการบริหารร่างกาย ควรผ่อนคลายให้ร่างกายเย็นลง ด้วยการก้าวเดินอย่างช้าๆ ประมาณ 2-3 นาทีก่อนหยุด ดื่มน้ำก่อนบริหารร่างกาย 2 ชั่วโมง และหลังบริหารร่างกายจำนวน 480 ซีซี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะร่างกายขาดน้ำ วันนี้จะขออนุญาตยกตัวอย่างท่าบริหารร่างกายอย่างง่าย ของคุณกาญจนาโกธิยะและคณะ เพื่อให้ผู้คลอดสามารถนำไปใช้และเตรียมคลอดได้ตามความเหมาะสม และฝึกปฏิบัติตามที่บ้านได้ โดยจะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือขั้นอบอุ่นร่างกายค่ะ ขั้นตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ท่า ท่าแรกคือท่าหมุนไหล่ ให้ผู้คลอดใช้มือแตะไหล่ กางแขนด้านข้างจนรู้สึกตึง และหมุนออกไปด้านหน้า ทำติดต่อกัน 10 ครั้งช้าๆ ท่าต่อมาคือท่ายืดข้างลำตัว โดยให้ผู้คลอดยืนตรง เท้าทั้งสองข้างแยกห่างกันเล็กน้อย จากนั้นให้เหยียดแขนขึ้นเหนือศีรษะข้างใดข้างหนึ่ง และแขนอีกข้างเท้าสะเอว จากนั้นยืดแขนขึ้นจนสุดศีรษะและดึงแขนลง ทำช้าๆ 10 ครั้งสลับข้างกันค่ะ ท่าต่อมาคือท่าบิดลำตัว ให้ผู้คลอดยืนตัวตรง มือเท้าสะเอว แยกเท้าทั้งสองข้างเล็กน้อย เอียงลำตัวส่วนบนไปทางด้านขวา นับ 1 ถึง 5 และกลับสู่ท่าเดิม ทำข้างละ 10 ครั้ง ช้าๆ ค่ะ ท่าต่อมาคือท่าเหยียดยืดกล้ามเนื้อสะโพกและกล้ามเนื้อขา ให้ผู้คลอดใช้มือจับพนักเก้าอี้และยืนตัวตรง เท้าทั้งสองข้างแยกห่างกันเล็กน้อย วางมือจับพนักเก้าอี้ ลากเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปด้านหลัง และงอเข่าเล็กน้อย นับ 1 ถึง 5 และกลับสู่ท่ายืนตรง ทำสลับข้างกันค่ะ ข้างละ 10 ครั้งช้าๆ ท่าต่อมาคือท่ายืดกล้ามเนื้อหลังค่ะ ให้ผู้คลอดนั่งตัวตรงบนเก้าอี้ ให้เท้าราบกับพื้นเล็กน้อยและวางมือบนหน้าขา จากนั้นก้มตัวพร้อมกับลากมือทั้งสองข้างผ่านเข่าจนถึงข้อเท้า ให้ทำเท่าที่ทำได้ค่ะ และลากมือกลับสู่ท่าเดิม ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะทั้งสองข้าง และกลับสู่ท่านั่งตรง ทำติดต่อกัน 10 ครั้งค่ะ และท่าหมุนข้อเท้า ให้ผู้คลอดนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิม ยกเท้าข้างใดข้างหนึ่ง และใช้มือหมุนข้อเท้า ช้าๆ นับ 1 ถึง 5 วาดเป็นวงกลม ทำติดต่อกัน 10 ครั้ง สลับข้างค่ะ ต่อมาคือขั้นตอนที่ 2 การบริหารร่างกายอย่างต่อเนื่อง สำหรับขั้นตอนนี้จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ท่าค่ะ ท่าแรกคือท่าบริหารกล้ามเนื้อขา ให้ผู้คลอดนอนหงายแยกเท้าทั้งสองข้างห่างกันพอประมาณ วางแขนทั้งสองข้างราบกับพื้นและลำตัว ชันเข่าข้างใดข้างหนึ่งขึ้น ตั้งฉากกับลำตัว นับ 1 ถึง 5 และลากเท้าข้างนั้นลงราบกับพื้น ทำแบบนี้ 10 ครั้ง ช้าๆ สลับข้างกันค่ะ ต่อมาคือท่าบริหารยกเชิงกราน ให้ผู้คลอดนอนหงาย ชันเข่าทั้งสองข้าง และแยกเท้าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อย วางแขนทั้งสองข้างราบกับพื้นและลำตัว สูดหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับขมิบและเกร็งช่องคลอด และยกก้นลอยจากพื้น เกร็งค้างไว้นับ 1 ถึง 5 และคลายการเกร็งช่องคลอด วางก้นลงสู่ท่าเริ่มต้น ทำแบบนี้ช้าๆ ติดต่อกัน 10 ครั้งค่ะ และท่าสุดท้ายคือท่าบริหารกล้ามเนื้อหลังค่ะ ให้ผู้คลอดอยู่ในท่าคลานหลังตรงไม่แอ่นหลัง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับเขม่าท้องและโก่งหลังขึ้นบริเวณเอว หายใจเข้าออกช้าๆ นับ 1 ถึง 5 และคลายการเกร็งกล้ามเนื้อ วางหลังตรงกลับสู่ท่าเดิม ทำติดต่อกัน 10 ครั้งช้าๆ ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นการผ่อนคลายค่ะ ในขั้นนี้จะมีจำนวนทั้งหมด 6 ท่าง่ายๆ ด้วยกัน สำหรับท่าแรกคือการนอนหงาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และแขนค่ะ ให้นอนหงายราบ กำมือให้แน่น แล้วคลายติดต่อกัน 10 ครั้งค่ะ ต่อมาให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขน โดยให้ผู้คลอดงอข้อศอกแล้วคลาย ทำติดต่อกันข้างละ 10 ครั้งค่ะ ต่อมาคือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อไหล่และหลัง ให้นอนราบ วางแขนข้างลำตัว และยืดแขนขึ้นเหนือศีรษะ และกลับลงมาสู่ท่าเดิม ทำแบบนี้ช้าๆ ติดต่อกันข้างละ 10 ครั้งค่ะ ต่อมาคือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังอุ้งเชิงกรานและขา ให้ผู้คลอดนอนชันเข่าขึ้น บิดเอวไปด้านซ้าย สลับกับบิดเอวไปด้านขวา ทำแบบนี้ติดต่อกันช้าๆ ข้างละ 10 ครั้งค่ะ ท่าการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาและเท้า ให้ผู้คลอดนอนราบ หมุนข้อเท้าทั้งสองข้างไปด้านขวา สลับกับหมุนไปด้านซ้าย วาดเป็นวงกลม ทำติดต่อกันข้างละ 10 ครั้งค่ะ และท่าสุดท้ายเป็นท่าผ่อนคลายกล้ามเนื้อเอ็นและข้อต่อ ให้ผู้คลอดนอนหงายหลับตาและผ่อนคลาย จนรู้สึกว่าหายเหนื่อย ถือเป็นอันเสร็จสิ้นการบริหารร่างกายกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราแล้วค่ะ ทำตามกันได้ไหมคะ ง่ายนิดเดียวค่ะ การบริหารอุ้งเชิงกรานจะช่วยทำให้ผู้คลอดสุขภาพดี และลดระยะเวลาการรอคลอดได้ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความแข็งแรง กระชับอุ้งเชิงกราน และระบบไหลเวียนเลือดดี ลดอาการปวดเมื่อย และลดอาการท้องอืดได้นะคะ แล้วอย่าลืมฝึกฝนทำตามกันที่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามจนถึงกิจกรรมสุดท้าย เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมที่ท่านได้รับชม จะเป็นประโยชน์ต่อตัวของผู้คลอดเอง หากไม่เข้าใจหรือฟังไม่ทัน สามารถรับชมทวนซ้ำได้บ่อยตามความต้องการของผู้คลอดทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ